สวัสดีค่ะอู้วันนี้ก็อยู่กับพี่เอตอนนี้กำลังจะย้ายห้องใหม่แล้ว
สวัสดีจ้าฉันจะแผ่นหลัง
สวัสดีค่
พี่นุซี่ส
นะ
ะ
วัสดีค่ะ พี่เอสวัสดีค่ะ
เขาค่ะ
นั่งเตียงไปเตียงมั่นค่ะมือนี้
ทำไมของของเยอะจัง
เออ เขาใหญ่ของแล้ว
อ่ะบอกเพื่อนเฮ้ยของเต็มห้องมานี่
หนูจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ตัวหลังกูมาอยู่ตู้อีกแล้ว สาปอดป่ง
โอ้หนามมาสั่ง <coughs> ปอดฟงจะซื้อไหมหนูกะสิย้ายห้องไปอยู่กับแม่ยุยจ้า ไปอยู่สองมือแล้วก็แล้วก็กลับบ้านเฮา
แม่นบ่หลับบ้านหมุนหมอเลย
แมน ของหนูกลับวันที่สิบห้าไอ้บิ๊กบอกว่าพร้อมแม่ยุยไอ้บิ๊กบอกเรียกว่าแมนหมอบอก <coughs> แต่ว่าพี่เอพี่นุซี่ก็กลับก่อน กลับก่อนหมู่เลย
อีกได้หนึ่งบ้านเลยกลับ
พี่เออยากกลับแห้งหลาย แต่ว่าเขาบ่ได้กลับ <laughs> เมื่อคืนนี้พี่เอเบิ่งอิหยังก็บ่รู้คนเฮ็ดไก่อิหยังก็บ่รู้ หิวข้าว แต่ว่าออกไปหนูก็สิจักสิเซาไอบ่บุ เซาอยู่ดอก
มันก็หายแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตอนไหนไออ่ะ น้ำตาลน่ะ
หนูอยากกินมาม่าเอ้ยอยากอยากกินขนม
พี่ก็จ่อพี่ก็ยังเสียงหืบเลย
พี่นุเสียก็จะจะเป็นนุชมาไอมื้อสุดท้าย
เออก็เสียงหืบหมดเลย
ตอนนี้อาการก็บ่มีอิหยังเลยจ้ะ ปกติมีแค่ไออย่างเดียวทุกครั้ง สิไข้
ว่ามีไข่ว่ามียัง
ไข้แต่สองมื้อแรก
โอ้ย
กับข้าวโรงพยาบาลอร่อยมาก
ไปกินไป
ยัง
อืมแกงข่าไก่อหย่างประมาณนี้ นะคะ อร่อยนะคะ
เออมันนี้ต้มข่าไก่
ตอนเช้ามีแค่ข้าวต้ม ตอนเช้าจะเป็นข้าวต้มทุกมื้อเลย พี่รันจะส่งอาหารมาให้ตอนบ่ายสอง
มีหูห้องบ่ล่ะ
หูหนูหนูบอกว่าของพี่บิ๊ก
พิเศษสองศูนย์เจ็ด
จ้ะ
ใส่เรียนเลย
ตอนหนูบอกอยู่ด้วยว่าพี่นุสี่อยู่
พี่สี่อยู่เลย
อยู่อยู่นี่ไงตอนเนี้ย แต่ว่าเราสิส่งรอบบ่ายสอง
มันอยู่กำลังจะออก กำลังแต่ว่ามันออก
กำลังใจยังไม่ออกนะคะ แต่เขาออกมือนี้แหละ หนู หนูออกวันที่สิบห้าประมาณวันที่สิบห้าสิบหก มื้อนี้วันที่สิบสามนะคะ อยู่นั้นมี Wi-Fi บ่
มี ที่ไหนก็มี
อันนั้นห้องพิเศษกว่าเราอีกหนู อะไร
อันนั้นแอร์แบบปรับเองอีกต่างหาก
เราปวด
ปอดฟง
แต่กินโรงพยาบาลแซ่บบ่แซ่บ
ไอจนปอดฟง ซื้อไหมว่าปอดฟง <laughs> แต่ว่าก็บ่ไอมาหลายปีแล้ว รู้สึกว่าหนูบ่อ้วนนะหนูไม่ได้กินเยอะมาอยู่โรงพยาบาล
น้ำตาลมีแต่นอนค่ะได้ปลุกกินข้าวอ่ะ
เพราะว่าเวลาป่วยน่ะมันกินข้าวบ่ลงอ่ะ มันกินบ่ค่อยแซ่บ ก็เลยจ่อย จ่อยอยู่ อืม นะคะนะคะ วันนี้ทรงผมแปลกๆ หน้าม้าหนูมันซ้ำกันแล้วจ้า
ลืมเอาน้ำ
มันเกือบสิซ้ำกันแล้วอีกนิดนึงมันสิซ้ำกันแล้วนะมัน อีกนิดนึงนะคะนะคะ
โอ้ยอะไรอะไร
ไล่อะพี่
พี่บิ๊กก็กลับวันนี้นะคะ พี่บิ๊กกับพี่แพรว
ไล่แล้วบ่น่ะ
ไม่ค่ะแต่หาชิป มีพี่บิ๊กพี่แพรวพี่นิวซี่กลับบ้าน
ใจอยู่หอดหินเหล็กไฟแล้วตอนนี้
นะ
ใจอยู่หินเหล็กไฟแล้วขอยาหมอไปกินอยู่ในห้องอยู่
พี่ว่าพี่เห็นขอยาพอเพิ่ม เพิ่มได้บ่ที
หมอว่าเสือโรคปอดมันคุณหมอคะเพิ่มมาอีกเท่านึงเลยค่ะว่าน่ะ
ขอกลับบ้าน
บอกว่าตอนนั้นตรวจวันที่สิบนะพ่อว่าโรคปอด
อ๋อ
คุณหมอคะเพิ่มอีกเท่านึงได้ไหมยาบาง โอ้ยเดี๋ยวคาไตสิเปลี่ยนอีกล่ะว่าซั่น
อยากกลับบ้านแมันบ่พี่เอ
วันนี้ลดเสมหะแล้วพี่นะ
น่ะไม่อย่างวะอย่างนี้เว้ย
อืมพอดี เตรียมกินยาดีท็อก
กินแตะข่าไก่ได้มันแซ่บอุ๊ย
อันนี้คุณหมอติดว่าผิด
วันนี้กับข้าวอร่อยมากอะ ว่านี่มันจืดนิดนึง
กินมาหลายมื้อมันก็แซ่บบ่น้ำตาล
แม่นแซ่บมือกินง่ายหรอ
แบบนี้ บ้านไปตามแทน
แต่ก็แซ่บเลย แต่เมื่อวานนี้มันเป็นแบบพะแนงไก่มันแปลกๆ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวมันนำมาครับ มักใจทอดบ่
อีหลีไก่ทอดเกาหลี
นอนเบิ่งมาเบิดคืนแล้ว
ว่างแต่มื้อคืน
นอนเบิ่งมาเบิดคืนแล้ว
เบิ่งคนเดียวบ่พอได้มาให้หมู่เบิ่งอีกว่าทีนี้ หนูแฮ่งอยากกินไก่ แต่ว่ากินบ่ได้ หนูอยากกินไก่ เค เอฟ ซี เด้ตอนนี้
สีแดงบ่แดงวัดอันความดันหลายแขนจะเป็นห้อยเบิดพี่เอ
ห้อยมัน
เออ อืม
ส่วน
ทั้งสองข้างเลย
อัดคลิปค่ะไม่มีอะไรทำ
ใส่แมสจักชั้นสองชั้นอยู่บ่ชั้นเดียวหายใจบ่ออกเด้อจ้า อีหลีขนาดใส่ชั้นเดียว
กุนเชียง หนูมีแต่ไก่ที่มันเป็นชิ้นอะแล้วมันยำยาก
แซ่บอยู่นี่กินอยู่
ปลาใจผู้หมูเอ้ย
อืม กุนเชียงก็แซ่บ
เมื่อไหร่เจ้ะ เมื่อไหร่เปลี่ยนได้
ไป
เอื่อย
แล้วไหลเพจหรือบ่
สีไล่ไพ่นี่ดอกอีกสักครู่เตรียมแกไล่ให้หน่อยท่าน มันว่าโดนส่งมาไล่ปิดเพจสั่นบัดนี้จักว่าไล่ไม่อยู่ได้บัด โอ้ย ไล่เป็นส่วนตัว เป็นกันมาก
กินข้าวแซ่บบ่เว้าเลย ข้าวสิหมดแล้ว
เมื่อกี้นอนไห้ไหม
มีเห็ดด้วยนะคะ เห็ดใหญ่เลย อืม
เขากินเป็นครอบครัวกันด้วยน่ะนอนข้างนอกก็จริงอยู่แต่ว่ามันเป็นครอบครัว
เขาเจ้ามีผู้ชายผู้หญิงเนาะ
แม่นเพราะว่านางนางกินเขาหมดเลย
คลิปนี้ขอจบแต่เพียงส่ำนี้นะจ๊ะกินแล้วก็หยุด <coughs> อ่าหนูก็สิย้ายไปอยู่ห้อง ห้องห้องไอ้บิ๊กห้องที่ไอ้บิ๊กอยู่นั่นจ้ะเพราะว่า ไอ้บิ๊กกับพี่แพรว กลับบ้านจ้ะก็เลยไปอยู่เป็นหมู่แม่ยุ้ย กับพี่เอไปอยู่สามคนกลับสามคนอยู่สามคนนะคะ น่าจะกลับวันที่สิบห้านะคะ เดี๋ยวก็สิถ่ายคลิปกับแม่ยุ้ยอยู่ห้องนั้นให้เบิ่ง นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ